สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอการเปลี่ยนฝารองนั่งชักโครกนะครับ คือฝาที่แตกหักเก่าเหลืองบานพับหลุดอะไรเงี้ย เปลี่ยนให้มาเหมือนใหม่กริบได้ไม่ยาก ทำได้ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่บ้านพ่อบ้านแทบไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรพิเศษเลยนะครับ อย่างเคสนี้ชักโครกก็ใช้มาเป็นสิบปีละ เริ่มเหลืองจริงๆตัวโครงมันยังดีอยู่นะครับ แต่ว่าบานพับหักอย่างที่เห็น ทำให้ใช้งานไม่สะดวก พอเปลี่ยนแล้วเนี่ยก็จะได้แบบเหมือนใหม่ เราก็จะนั่งทำธุระอย่างแฮปปี้นะครับ ก่อนเริ่มนะครับ ขอแนะนำนิดหนึ่ง คือถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเนี่ยจะมาแจ้งที่ description ข้างล่างนี้นะครับ ไงลองคลิกเข้าไปดู เผื่อเจอข้อมูลที่มีประโยชน์ ตัวฝารองนั่งนะครับ ก็สามารถซื้อได้ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ แอปส้ม แอปม่วง Search คำนี้นะครับ คำค้น ฝารองนั่งชักโครก หรือจะ search คำว่าฝาชักโครกก็ได้เหมือนกัน ก็จะมีตัวเลือกให้เยอะราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ ร้อย สองร้อย อย่างร้านนี้ก็จะมีให้เลือกหลายแบบ ทรงตัว O ก็คือทรงตัว O อย่างนี้ครับ อันนี้ท่านก็ไปดูที่หน้าชักโครกแล้วก็ไปดูทรงเอานะครับ นี่คือทรงตัว O ถ้าทรงยาวๆก็เป็นทรงตัว V แล้วก็จะมีทรงตัว U นี่นะครับ ก็ไปดูเอา หลักๆก็คือดูที่รูนะครับ ก็คือดูตรงนี้นะครับ ก็วัดรูโดยประมาณ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย อันนี้เขาจะทำระยะมาให้ ส่วนใหญ่จะใช้ได้ด้วยกันทั้งหมดนะ จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็ความยาวนะครับ ความกว้าง เราลองวัดดู อันนี้ก็จะเป็นหนาพิเศษ ของร้านอื่นก็ประมาณเดียวกันนะครับ มีตัว V ตัว O มี อันนี้มีแบบหน่วงเปิดช้าด้วยนะลองมาดูอีกร้านหนึ่งนะครับ ก็ประมาณเดียวกัน มีตัว V ตัว O หลักๆประมาณนี้นะครับ นี่นะ ตัว U ก็คือทรงนี้นะครับ ท่านก็ไปดูรูปทรงของหน้าชักโครกของท่าน ตัว V ตัว O ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วัดระยะห่างของรูนี่นะครับ วัดความกว้าง นี่ความลึกหรือความยาว เสร็จแล้วก็มาเทียบ เนี่ยมาเทียบสเปคของแต่ละรุ่นครับ หลักๆจะคล้ายกันนะครับ มีน็อตให้ แล้วก็มีตัวฐานยึด ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สังเกตคืออย่าไปเลือกรุ่นที่มันถูกมากเกินไปนะ มันจะบางมากครับ ก็ใช้ไม่เท่าไหร่ก็แตก ยังไงก็ลองไปดูในคอมเมนต์ของเขา แต่บางทีก็ดูยากนะครับ เพราะว่า บางคนเขาก็ไม่ได้ลงบอกไว้ มาเริ่มต้นกันครับ วิธีการเราก็จะต้องถอดน็อตขั้วตัวยึดออก ปกติก็จะมีสองตัวแนวนี้นะครับ โดยการคลายน็อตด้านใต้ ซึ่งจะมีทั้งสองฝั่งเหมือนกัน ต้องล้วงเข้าไปหมุนออก นี่นะครับ ด้านใต้ก็จะมีแกนเกลียวแล้วก็น็อต ค่อยๆคลายออก อาจจะฝืดนิดหน่อย เพราะว่าใช้นานๆเนี่ยอาจจะติดคราบหินปูนนะครับ ตอนนี้ถอดออกแล้วนะครับ พอถอดเรียบร้อยเนี่ยด้านบนก็จะสามารถดึงออกได้แบบนี้ อันนี้เก่ามากเลย เกลียวมันรูดนะครับ ส่วนฝั่งด้านนี้มีปัญหาคือแกนมันขาดคารู มือกดก็ไม่ออก เดี๋ยวต้องหาอะไรมากดกดตอกตอก อันนี้ต้องระวังนะครับ ต้องค่อยๆ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวชักโครกแตกบินเนี่ยจะกลายเป็นงานช้างไปได้ คือตอนนี้ถอดน็อตออกมาเรียบร้อยแล้ว ถอดน็อตหมดแล้วเนี่ยเราก็ถอดฝารองนั่งออก อันนี้ระวังของหล่นร่วงลงในชักโครกนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยหาแผ่นหรือกระดาษอะไรมาปิดไว้ก่อนกันไว้ ก่อนใส่ฝาใหม่ครับ ถือโอกาสทำความสะอาดส่วนนี้ซะก่อน เพราะถ้าประกอบไปแล้วเนี่ยจะทำความสะอาดยากครับ เดี๋ยวต้องหาวิธีเอาตัวที่มันคารูเนี่ยเอาออก ยังไม่รู้ว่าต้องใช้สว่านไหมนะครับ คือชักโครกทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่อาการหนักเท่านี้ก็ได้ ถอดน็อตปุ๊บแกนก็อาจจะหลุดออกมาเลยก็ได้ เคสเนี่ยเจอปัญหานิดหน่อย เดี๋ยวค่อยว่ากัน ลองใช้ตะปูกับค้อนมาตอกออกครับ อย่างที่บอกต้องระวังของหล่นลงชักโครกนะครับ ลองค่อยๆตอกออก อย่าแรง เดี๋ยวชักโครกบินแตก มันจะยุ่งอย่างที่ว่าไป อ่ะ หลุดแล้วนะครับ อันนี้มันเป็นพลาสติก มันก็จะมีคราบหินปูนหน่อย ถ้าจะให้ดีเอาน้ำยาล้างห้องน้ำหยอดข้างๆ เพื่อช่วยสลายคราบหินปูนก็ได้ ตัวแกนที่ขาดนะครับ ไม่ต้องไปสนใจครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวใหม่ที่มาพร้อมกับฝา ซึ่งปกติเวลาซื้อมาจะมีแกนมาให้อยู่แล้ว มันไม่ต้องกังวล ตอนนี้ถอดเรียบร้อยแล้ว เอาเศษสิ่งออกไปทำความสะอาดซะก่อน อันนี้เป็นฝาชักโครกที่ซื้อจากออนไลน์มาครับ ก็เลือกทรงที่พอใกล้เคียงกับตัวชักโครกเดิม โดยทั้งชุดมันก็จะมีฝา แล้วก็ส่วนรองนั่ง อย่างที่บอกนะครับ อย่าเลือกแบบบางมาก ใช้ไม่เท่าไหร่มันก็จะแตก อันนี้เป็นบานพับสำหรับยึด แล้วก็จะมาพร้อมกับตัวยึดสองตัว ตัวยึดครับ แต่ละรุ่นอาจจะแตกต่างกันไป หลักๆคล้ายกัน อย่างรุ่นนี้มีซีลยางมาให้ ดูชัดๆนะครับ ส่วนนูนยางเนี่ยจะต้องมาเข้าร่องของมัน คล้ายๆกับเป็นขั้วล็อกแบบนี้นะครับ สองอันเนี่ยประกอบเหมือนกัน ด้านนี้ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็นร่องแบบนี้ คือตัวซีลยางเนี่ยจะไปประกบกับผิวชักโครก แบบนี้ครับ ตัวยึดจะมีร่องแบบนี้ ให้เอาแกนน็อตใส่เข้าไป โดยจะเลื่อนสไลด์ได้ ก็เพื่อปรับระยะให้พอดีกับรูชักโครกครับ การประกอบนะครับ อันนี้ให้ใส่ด้านใต้ โดยเอาด้านเรียวขึ้นนะครับ แบบนี้ แล้วก็ขันน็อตเข้าไป ลักษณะโดยรวมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ประกอบอีกอันเหมือนกันต้องระวังอย่าให้เป็นแบบนี้นะครับ มันจะหลุด อันนี้เขามีด้านแคบไว้เพื่อสอดใส่เข้าไป ต้องเป็นแบบนี้ถึงจะไม่หลุดครับ แล้วก็สไลด์ปรับระยะ ตอนนี้ก็มาประกอบเข้ากับบานพับฝา สังเกตว่าจะมีร่องสล็อตอยู่ แล้วก็มีปีกยึด ให้ใส่เข้าร่องแล้วก็สไลด์เข้าไป มันอาจจะแน่นหน่อยนะครับ ยากหน่อย แต่ว่าเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถปรับระยะให้พอดีกับรูชักโครกได้ กะเฉลี่ยให้อยู่กึ่งกลางพอดี แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ลองมาดูอีกมุมชัดๆนะครับ สไลด์ปรับระยะให้พอดีโดยเฉลี่ยกึ่งกลาง แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ ถ้าซื้อฝารุ่นที่ตรงกับชักโครกนะครับ ด้านหน้าเนี่ยมันก็จะเกือบพอดีหรือเนียนๆเลยประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าผิดรุ่นมันก็อาจจะขาดล้นนิดหน่อยไม่เป็นไร โดยรวมแล้วใช้ได้มันใกล้เคียงกันมาก ประกอบน็อตยึดนะครับ เอายางใส่เข้าไป โดยให้ด้านกรวยเนี่ยหงายขึ้น แล้วก็ขันน็อตในลักษณะนี้นะครับ ก็ต้องล้วงเข้าไปหมุน อาจจะยากหน่อย ทำการขันน็อตจนตึงๆมือนะครับ ไม่ต้องแน่นมาก ถ้าแน่นเกินเนี่ยเดี๋ยวเกลียวมันรูด แกนพลาสติกจะเสีย อันนี้มันจะยึดไม่อยู่ ถ้ามันเสียไปมันจะยึดไม่อยู่ ด้านใต้ก็จะประมาณนี้นะครับ ทำทั้งสองฝั่งเหมือนกัน จัดเฉลี่ยกึ่งกลางให้มากที่สุดนะครับ โดยรวมนั้นเนี่ยฝาก็อาจจะมีส่วนล้นหรือขาดไปบ้างนิดหน่อย ก็เนื่องจากว่าตัวชักโครกแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นเนี่ยมันต่างกัน แต่โดยรวมก็ประมาณนี้ถือว่าโอเคครับ ตอนนี้เรียบร้อยละ ลองปิดเปิดฝาแล้วก็ตัวรองนั่งนะครับ จุดยึดบานพับเนี่ยต้องแน่นไม่โยกเยก ลองนั่งแล้วก็จับจับเลื่อนๆนะครับ หากยังหลวมก็ขันน็อตด้านใต้ ให้มันแน่นเข้าไปอีก แต่อย่างที่บอก อย่าให้มันแน่นเกินไป เดี๋ยวแกนมันจะรูดมันเสีย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ใช้งานได้เหมือนใหม่ทีเดียว ครับ ถ้าไงท่านลองเปิดดู description ข้างล่างนะครับ เผื่อมีรายละเอียดเพิ่มเติม ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์ช่วยกดไลค์ แชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน หรือกดที่ช่องครับ เผื่อเจอคลิปที่มีประโยชน์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ